ไม่ค่อยอยากจะเปิดเท่าไหร่หรอกก๊อตอะ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ยไม่มีคนเลย โจรทุกคนครับตอนนี้แบบคนมันเหลือคนเหลือสิบสามคนแล้วผมได้ทำการฆ่าไปห้าคนละเปิดหมดก๊อตอย่างเงี้ยแหละนานๆทีจะเอาจริงไงเฮ้ยมีคน
Bruh.
โอ้โหอยากได้ไอวอลเลยทุกคน นี่ล่ะหาตัวตั้งนาน
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไอตัวนี้หาตั้งนาน
Hey!
แตก
お前はもう死んでいる。何？
อุ้ย โทษทีครับพอดีใช้ลิ้นเล่น ไม่ค่อยอยากจะเปิดเท่าไหร่หรอกก๊อตอะที่หนึ่งสิบสองคิว ผมบอกเลยนะทุกคนถ้าแบบผมเล่นเงียบๆก็จะเป็นอย่างนี้ล่ะ แพ้เลยได้ดูนะน้องๆก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเท่าไหร่หรอกนะทุกคนกงก๊อตอะค่าสิบสองคิว damage สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยเนี่ย คราวนี้ก็ขอหมดเกียร์หน่อยละกันตาที่แล้วหมดแบบหมดก๊อตไปอะน้องๆตอนนี้เรามาแบบโชว์ประสิทธิภาพความเกรียนแล้วว่ามันก็ไม่น้อยหน้า รอดูในเกมเลย ความเกรียนของอีก channel เนี่ย เฮ้ยคนเยอะด้วย โดนแน่ อเมตาเปิด อเมตาเปิด เฮ้ย นี่แหละหลายรอบหลายทีหลายรอบหลายที ตัวแตกไปตัวแตกไป ตัวโน้นหนึ่งอยู่แล้ว ไอ้นี่มันเห่าไอ้นี่มันวอนไอ้นี่มันวอนดูทรงแล้วเนี่ย พี่ให้เองเปิดก่อนเลยน้อง เปิดก่อนแล้วไงเก่งกว่าแล้วกัน ทำไมอ่ะก็ไม่ค่อยอยากจะจับสักอะไรหรอกซองควงอ่ะ เล่นสกาหน่อยละกันปืนที่เล่นเมื่อยี่สิบปีก่อน skin ปืนสก skin สกงปีอะไรอะ skin ปืนมันก็ไม่สำคัญอะไรหรอกนะครับแบบเดี๋ยวผมแบบ no skin ยิงหัวทิ่มไม่ดู คอยดู สามสิบหกคนขอ kill คนเดียวเลยละกันโอ้โห อย่างไว โอ้โห ไอหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดก็เยอะว่ะเอาหลายแล้วเอาหลายแล้ว เอ้ยชื่อเองเท่จังวะน้องชายโทษทีไปไหนหมดวะตอนนี้ทุกคนก็หายไปหมดเลยนะอืมผมไม่เจอใครเลยผมหลับตาเล่นยังได้เอาจริงนะแต่ผมไม่อยากทำ มันอับอายขายขี้หน้าคนอื่นไป อ๋อเสียงเท้าตัวเองโทษที หลอน เล่นข้างเดียวเลยละกัน อืมเล่นข้างเดียวเลยเอาไม่เอา โทษทีเก่งพอ นี่ เอาเองจะยิงกันเพื่อลบหลู่แล้วยิงกันต่อหน้า เองเจอพี่น้อง พี่หลับตาเล่นโชว์เองด้วย เล่นตาข้างเดียวเลยละกันโอ้ย มาละ นี่ละหัวทิ่ม นี่ไงละหัวทิ่มไอ้นี่ ยินยืนอยู่วูบยินยืนอยู่วูบ อ๋อไอ้นี่ ขอโทษละกัน อู้ นี่ละเขาเรียกต่อให้เขาเรียกต่อให้นี่ขนาดเองยิงพี่ก่อนนะน้องอืมพี่วันเหรอพี่ถามแค่นั้นแหละพี่วันเหรอ อ่ะ ก็ไม่อยากจะแอคเท่าไหร่หรอก อ๋อ ปิดปืน เอาปืนนี้ดีกว่าไม่ไม่เอาดีกว่า เล่นสกา no skin โชว์เลยละกัน ไอตัวไหนวะที่ตรงผมยิงวูบอะนั่นน่ะน่าจะเป็นตัวเนี้ย อ๋อ พี่ยืนอยู่หน้าเองเองยังยิงพี่ไม่โดนเลยนะ อ๋ออ๋อ อ๋อ นี่เองซุ่มแป้เหรอไหลโอ้พี่มองไม่เห็นเองเองก็เองแบบสามารถทำให้พี่ลืมตาได้ข้างหนึ่งเองก็ควรภูมิใจนะพี่บอกแค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรมากไอคนเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะมันเหลือคนนึงไม่ใช่หรอ เอาเองจะซุ่มเพื่ออะไรอ่ะ อุ้ย หัวแตกเลย ไปยืนรอเขาโอ้ โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้ โหมด God ฆ่าไปสิบสองคนโหมดเกรียนฆ่าไปห้าคน อ่าแต่ไอโหมด God กับไอโหมดเกรียนเนี่ยมันก็มีแต่ข้อดีแล้วข้อเสียครับข้อดีคือแบบเล่นโหดจะไม่มีใครเอาลงต้องมีแบบคนคารวะเอาง่ายๆเลยทุกคน แต่ข้อเสียคือแบบคลิปจะไม่สนุกไงแบบจะไม่มีใครได้ยินเสียงผมอ่ะเสียงปริศนา ผมบอกแค่นั้นแหละเสียงปริศนา แต่โหมดเกรียนทุกคนจะได้ยินเสียงผมทั้งคลิปทั้งเกมแต่ข้อเสียคือผมจะเล่นไก่ไงอืมแค่นั้นแหละ ไม่รู้ว่ามันไก่จะไก่ด้วยตัวเองหรือว่ามันไก่แบบยังไงวะ ทุกคนว่าไงอ่ะ ไม่ว่าจะโหมดก่อนหรือโหมดเกรียนไอโอก็ได้หมดนะสองบาทไปละ